สบายดี LT Vision ความจริง รถไฟลาวจีน ขนส่งผู้โดยสารและสินค้า รถไฟลาวจีนเป็นรถไฟความเร็วปานกลางนะครับ ไม่ใช่ความเร็วสูงอย่างที่หลายๆคนได้เข้าใจ เป็นรถไฟที่ใช้ขนส่งทั้งผู้โดยสารและก็สินค้า รถไฟสำหรับขนส่งผู้โดยสารมีสองแบบครับ ได้แก่ขบวนธรรมดาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขบวน อี เอ็ม ยู ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ทั่วๆไปความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ทั้งนี้ความเร็วอาจจะปรับลดลงได้ในกรณีที่สภาพอากาศแปรปรวนหรือตามลักษณะของภูมิประเทศ ถ้ารถไฟความเร็วสูงจะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ปัจจุบันเปิดให้บริการเฉพาะในสปป.ลาวมี สิบ สถานีครับ ก็คือสถานีเวียงจันทร์ โพนโฮง วังเวียง กาสี หลวงพระบาง เมืองงา เมืองไซ นาหม้อ นาเตย บ่อเต็น โดยขบวนรถไฟ อี เอ็ม ยู จะจอดเฉพาะสถานีเวียงจันทร์ วังเวียง หลวงพระบาง เมืองไซ นาเตย แล้วก็บ่อเต็นเท่านั้นครับ ผู้เดินทางที่รอจะนั่งรถไฟยาวไปจนถึงคุนหมิง คงต้องรออีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้นอกจากหลวงพระบาง ในเส้นทางก็สามารถเลือกจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวอื่นๆได้ ที่สวยงามและก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟแบบขนส่งผู้โดยสารแบ่งออกเป็น สาม ชั้นครับ ก็คือชั้นธุรกิจ ชั้นหนึ่ง และชั้นสอง ผู้โดยสารชั้นธุรกิจจะมีห้องพักรับรองสำหรับผ่อนคลายตามอัธยาศัยก่อนออกเดินทาง และมีที่ว่างสำหรับที่นั่งกว้างกว่าที่โดยสารชั้นอื่นๆ ชั้นหนึ่งจะมีที่นั่งโดยสารประมาณ สี่สิบ ที่นั่ง และแถวละ สี่ ที่นั่ง ส่วนชั้นสองมีประมาณ หกสิบ ที่นั่ง แถวละ ห้า ที่นั่ง ผู้เดินทางสามารถเลือกชั้นที่นั่งตามความเหมาะสมของงบประมาณการเดินทางครับ ขณะนี้ทางการลาวยังไม่ได้เปิดจำหน่ายบัตรโดยสารแบบออนไลน์ครับ สามารถซื้อบัตรโดยสารได้ที่สถานีรถไฟต้นทาง ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของทุกวัน หรือที่เคาน์เตอร์จำหน่ายบัตรโดยสารที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ โดยซื้อล่วงหน้าได้ไม่เกิน สาม วันก่อนวันเดินทาง หนึ่งท่านสามารถซื้อบัตรโดยสารได้เพียง สาม ใบครับ และต้องชำระบัตรค่าโดยสารด้วยเงินสด โดยต้องแสดงหนังสือเดินทางและหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในการซื้อบัตรโดยสารด้วย ซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้รอซื้อบัตรโดยสารจำนวนมากครับ ตั้งแต่ก่อนเปิดจำหน่าย หรือสามารถซื้อผ่านบริษัทนำเที่ยวหรือเอเจนซี่ได้ครับ ผู้โดยสารควรศึกษาเส้นทางและก็วางแผนซื้อบัตรโดยสารไว้ล่วงหน้า โดยไม่ให้เสียเวลาและพลาดประสบการณ์การเดินทางดีๆในสปป.ลาว ในวันเดินทางควรไปถึงสถานีก่อนเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครับ และที่สำคัญอย่าลืมนำหนังสือเดินทางและหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปด้วยนะครับ เพื่อแสดงบัตรโดยสารต่อเจ้าหน้าที่ก่อนขึ้นรถไฟ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี